สวัสดีครับมาพบผมนะครับแทนมาร์ทไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาโยไควอทนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับและผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคาที่ผมได้มานะครับโอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลยครับผมก็ก่อนจะไปรีวิว ผมก็นอกไลน์หน่อยนะวันนี้ก็ผมน่ะอยากจะเล่นมันมานานแล้วแหละผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง ก็เลยซื้อมาเล่นดูนะครับแล้วก็ เล่นก็ค่อนข้างจะชอบนะ แล้วก็หาข้อมูลนิดๆหน่อยๆแล้วก็มารีวิวเพื่อนๆนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าเหมือนว่าใครสาย นี้นะครับถ้าเหมือนว่าผมรีวิวผิดพลาดแนะนำมาได้นะว่ามันเล่นยังไง โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเขากันก่อนนะครับ ก็เป็นตัวเหมือนนาฬิกาเลยเนาะ ตรงนี้ ใส่ไว้ใส่เหรียญของเขานะครับซึ่งผมเรียกไม่ถูกนะว่าเป็นเหรียญอะไรผมเรียกว่าเหรียญแล้วกันโอเคแล้วก็มันมีเป็นรูปนาฬิกานะแต่ว่ามันไม่สามารถเดินได้นะแล้วก็ข้างในตรงนี้ มันจะมี4จุดนะครับซึ่งเป็นคล้ายๆโค้ดของเขานะไว้อ่านเหรียญพวกนี้นะครับด้านขวาตรงนี้เป็นปุ่มกดนะครับ1ปุ่มแล้วก็ตรงนี้ เหมือนจะไว้ใส่ memory card นะเห็นเขาบอกว่ามันจะสามารถอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่ๆได้ประมาณนี้นะ ผมก็หาข้อมูลไม่ได้ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคแต่ว่าผมดูจากช่องมันมีแบบ เป็นทองเหลืองข้างในน่ะเหมือนจะใส่ memory ได้จริงๆนะครับ ตรง แล้วก็ด้านหลังตรงนี้พิเศษหน่อยนะครับตัวนี้ กดแล้วก็เอาตัวนี้ออกมาหมุนด้านซ้ายนะครับ มันจะสามารถถอดได้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ถ่านเนาะ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูใส่ถ่านกันก่อนนะครับใส่ถ่านน้อยมาก 3A 1ก้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนจากนี้นะครับรู้สึกเป็นตัวสีแดงหรือว่าสีขาวมันจะใส่ ถ่านกระดุมนะครับแต่ว่าอันนี้ ก็ดีนะได้นานนะไฟอยู่ตรงนี้นะไฟก็ค่อนข้างสวยนะผมได้มาค่อนข้างสภาพดีนะ ผมได้มาจากร้านญี่ปุ่นมือสองนะวันนั้นผมไปเดินเล่นนะครับ แล้วก็ตั้งใจจะไปซื้อของแหละเพราะว่าผม ไม่ได้ไปเดินซะนานแล้ว เวลาใส่กลับก็กดเข้าไปแล้วก็บิดไปด้านขวาได้เลยนะครับ โอเคเรามาดูเหรียญกันก่อน เหรียญเนี่ยมันจะเป็น เผ่าต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีดูอย่างนี้ตัวนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยไว้เสียบเข้า แล้วก็ตรงนี้ มันจะเป็นสัญลักษณ์ของเผ่านะครับอันนี้เหมือนดอกไม้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะซึ่งชื่อเผ่าของเขาผมก็เรียกไม่ถูกนะเพราะว่าผมยังไม่เคยดูนะเรื่องนี้ เหมือนตัวนี้ก็เป็น ดอกไม้เหมือนกันนะครับ นี้ก็เป็นยิ้มนะครับเป็นรูปหน้ายิ้ม แล้วเสียงเนี่ยถ้าเหมือนว่าเผ่าเดียวกันนะเสียงเรียกตอนแรกนะมันจะเหมือนกันแล้วก็ตามด้วยเรียกชื่อของเขานะครับ แล้วก็อันนี้ เผ่าอันนี้ก็เป็นขีดนะครับ 3-4 ขีด โอเค ก็ตัวนี้ก็ขีดเหมือนกัน และอันนี้เผ่านี้ก็เป็น ผมไม่แน่ใจนะ ลักษณะเหมือน ดวงวิญญาณหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ พูดคุยสนุกสนานกันนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นยิ้มนะ ผมแยกเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วตัวนี้น่ะ แปลกเนาะ มันไม่มีอะไรเลย มีแค่ทางเข้าอย่างเดียว แล้วก็เสียงมันก็แปลก แปลกกว่าเพื่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นตัวอะไรนะ น่าจะเป็นแบบตัวร้ายแน่เลยจากดูจากหน้านะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟสวยนะ ใส่ก็เท่นะ เดี๋ยวผมใส่มือให้ดูก่อน ประมาณนี้ ใส่เล่นได้เลยนะ ถ้ามันเดินได้นะ ผมกล้าใส่นะ <laughs> แบบใส่เอาไปดูเวลาได้นะ ใหญ่กว่า G-Shock อีก โอเค เมื่อเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ก็มีไฟประมาณ 6-7 สีนะ ถ้ากดค้างตรงเนี้ย มันจะเป็นเปิดไฟนะครับ แล้วก็มีเสียงด้วย ไฟค่อนข้างสว่างนะ ที่ผมหาข้อมูลมาก็ไว้ ตรวจสอบวิญญาณ หาวิญญาณอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เริ่มการเล่นละกัน ถ้าเริ่มการเล่นเราก็ใส่เหรียญเข้าไปนะครับ ประมาณอัญเชิญวิญญาณออกมานะ เรียกออกมา ตามที่ผมเข้าใจนะ อ้าว โอเค ลองดูอีกครั้ง โอเคครับ ตอนแรกก็เป็นเสียงเผ่าของเขาเนาะ แล้วก็ตามด้วยชื่อเรียกของเขา ชื่อของตัวนี้นะครับ โอเค งั้นถ้าเรากดเนี่ย เราจะได้ยินเสียงชื่อเขาอย่างเดียวนะ อัน นี้ผมจะใส่เผ่าเหมือนกันนะ เสียงมันจะ คราวนี้เสียงเริ่มต้นมันจะเหมือนกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราย้ายไปอีกเผ่านะ เสียงตอนแรกมันจะไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เสียงตอนแรกสิ เสียงท่อนกลางนะ ตอนแรกนะมันจะเหมือนกัน แล้วก็มาท่อนกลาง จะเป็นเสียงประจำเผ่าของเขาแน่เลย แล้วก็อีกเสียงหนึ่งก็เป็นเสียงของตัวนี้ โดยเสียงของตัวนี้นะเราสามารถฟัง จากการกดได้นะครับ
草食い男。
โอเค ตัวต่อไป
魔天使。もう魔天使。
โอเค
魔天使。
อันนี้ผมข้ามนะ เป็นเผ่าเดียวกัน โอเค ลองอีกเผ่าอื่นอีก
吹雪姫。吹雪姫。
3เผ่าแล้วนะ โอเค เผ่าที่4นะ
USO。
อันนี้ผมฟังรู้เรื่อง UFO
USO。
โอเค 4เผ่าแล้วนะ โอเค อันนี้เป็น พยาบาลเนาะ เสียงน่ารักมาก โอเค อันนี้เป็นเผ่าเดียวกันนะครับ กับพยาบาลนะ โอเค อันนึงนะครับ อันนี้เผ่าเดียวกันนะครับ โอเคครับ ก็ผมมีทั้งหมด5เผ่าเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมใส่ เสียงมันจะแปลกเพื่อนเลยนะครับ อันนี้ โอเค ถ้าเราใส่เหรียญผิดนะ มันจะมีเสียงของมันต่างหากนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเก็บเหรียญของมันลองมาศึกษาดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ผมค่อยมารีวิวอีกทีนะ โดยผมมีโปรแกรมที่จะหานาฬิการุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปอยู่ในกลุ่มของเขาเนาะ เดี๋ยวถ้าได้ยังไงเดี๋ยวผมค่อยจะมารีวิวอีกทีนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่5เผ่าเนาะ แต่ว่านาฬิกานี้นะรู้สึกว่าเหรียญของมันจะเป็นสีแดงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ลืม เดี๋ยวคุยราคา ที่ผมได้มาก่อน ผมได้มาจากร้านญี่ปุ่นมือสองวันนั้นอยู่ประมาณ40 บาทนะครับ ซึ่งรวมเหรียญรวมอะไรแล้วนะครับ เหรียญค่อนข้างเยอะมาก ผมก็หยิบมาดูตอนนั้นผมไม่มีความรู้อะไรเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีแหละ หยิบมามั่วๆนะครับ ว่าเอาที่ผมชอบแล้วกัน สรุปน่าจะมันมีแยกเหมือนกันแหละว่าเป็น DX หรือไม่ DX นะ เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ย มันจะมีแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งกับแบบธรรมดาเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวศึกษาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะ ลองมาดูรีวิวอาจจะมารีวิวให้นะครับ ว่ามันเป็นยังไง โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ